ลุย ช่างกล้องมีเยอะ
ยาวยาวยาว อย่าไปอย่าไป
เอาพี่คุณรออยู่ ไม่เละนะแต่มันลื่น
นี่นะแบบนี้เลยเนาะ
ครับผม มัน พุ่งฝอยเละเละแล้วยาวแต่ที่นี่ไม่เละแต่ลื่นเดียว
เอาโทรศัพท์ให้ถ่ายนะ กดถ่ายไปเลย วิดีโอวะ ถ่ายไปเลย ได้เนาะ ก็ 20ครับแล้วก็ความเหมาะสมเราก็ตัด นี่พี่ช้างขับมอเตอร์ไซค์ครับ ขับจากปทุมมาถึงแม่ฮ่องสอน โอ้ รถมืดอ่ะ โอ้ ผมต้องตัดเป็นช็อตๆสปีดช้าง โอ้ ทำไมพี่ช้างไม่ลงสักที
ทำไมพี่ช้างไม่ลงสักที แต่มันต้องมีบ้างแหละ
แต่ลงด้วยถ้าลงเนี่ยหนักกว่าขึ้นนะ ลื่นถลายไปฮะลื่นไปเลยแล้ว
ล้มง่าย
เส้น ข้างหน้าโหดกว่านี้
มันจะชัน
ลงทางลงขึ้น
มันครับผมมันจะขึ้น ไอ้ลงจะมีลงก็มีขึ้น แต่ว่าอธิบายดิถ้าเส้นทางข้างหน้าเป็นไงบอกอาร์ตหน่อย
ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้เหรอครู ตายแล้ว
แล้วพี่ช้างไม่ลงสักที
แล้วไม่บอกเลย
พี่ช้างไปแล้ว
เสือสักโบหน่อย แก้เครียดหน่อย
ไม่มีไอ้นี่เลย
พี่พันธ์ครับ
ขาว
เดี๋ยว
ไปขวดข้างใน
สัมภาษณ์นะครับว่าเส้นทางข้างหน้าที่เราจะไปที่โรงเรียน ห้องเรียนบ้านกิ่วขมิ้นใช่ไหมครับเส้นทางเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ประมาณนี้ครับอาจจะหนักกว่านี้ฝั่งโน้นครับ
อาจารย์ตัวนี้
ครับ
ลื่นไหมครับ
ลื่นครับ
ความลื่นไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
ครับ มันแน่นอนเลยแล้วครับ
โอเค ครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไป
เป็นไงครับไหวไหม
โอ้ที่ไหวหรือเปล่า
ขับไหวไหม
ไหว
ตอนนี้ยังไหวใช่ไหมครับ
ลื่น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 เกือบล้มเลยเมื่อกี้
เกือบล้มแล้ว ชิวนะ ข้างหน้าจะโหดกว่านี้อีก
ลื่นที่ไหวเลยวะสายเป็นงูเลยเย้
จะจับรถเหรอ จับรถอย่างเดียวเลย
มันลื่นไปเอ้ยเอาไม่อยู่เลยเบรกยิ่งล็อกเลย
นะครับเดี๋ยว เราทีมงานนะครับแล้วก็คณะครูเราจะค่อยๆเดินทางเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็
ไม่รู้ว่า
ฝนก็ตก
มันไม่ได้ล็อกอะไร
นะครับฝนก็ตกตลอด เพราะว่าบรรยากาศข้างบนมันค่อนข้างที่จะมีความชื้น นะครับผม
ยอดยอด
เป็นไงครับ
ยอด
เพิ่งเคยมาหรือเปล่าครับ
เพิ่งเคยมาครั้งแรก
เพิ่งเคยมารู้สึกไงบ้างครับเส้นทางอันนี้แค่ออเดิร์ฟ
ต่อเดิม
ข้างหน้า
ข้างหน้าน่าจะมันวันนี้
มันครับมัน โอเคครับลุย
ช่างกล้องมีเยอะ
ยาวยาวยาว อย่าไปอย่าไป
ลงน้อย
โอ้ทางมัน โชคดีว่าดินมันแข็งเลย แต่ว่ามีปัญหาแบบนี้
โอ้โห
เอ๊ะทำไมมาสองคนอะทิ้งให้เขาอยู่คนสองคนอะ
ไป
สี่คนที่เลยว่าสี่คนทำไมทิ้งสองคนอะ
อ๋อ กำลังสอนหลักสูตรให้คุยกับครูมด ข้ามหลักสูตรวีโอคอหาเขาปุ๊บเขาล็อกเลย
อยู่ที่ว่าเขาเป็นคนพ่อมากเนาะปะ พี่เที่ยวนั่นไปบอกแฟนสิ
โอ้บรรยากาศ งามอีหลี
วางแผนไว้ไม่รู้ครูฝ้ายจะไปไหม
ไปไหน
ที่ช่วงตุลามาปางผ้าใช่ไหม
ไป
แล้วคุณมันไม่เคยเที่ยวไป
อ๋อ
ก็เลยพูดบอกว่าไปสำรวจปางผ้าเสร็จก็พักผ่อนเต็มที่ผมก็เลยบอกว่า ก็ เจอพอดีเจอคุณวันที่22ไง
ครับ
ที่ผมขับ มอเตอร์ไซค์มากินข้าวกับคุณก่อนคุณขึ้นเครื่อง
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยบอกว่า เดี๋ยว ตามรถ ไป
ครับ
ขอนแก่นสุรินทร์นั่งเครื่องกลับ
จัดไป
หมูป้ายังกระปิดกระเบียนยังไม่ยอมตอบ
อ๋อ
อ๋อ
ทำไมต้องไปด้วย <laughs> ไปถาม เอาจริงว่าคนเนี่ย
ฮะ จริง
จริงดิ
โอเคแล้ว
ต้องถามครูเสือเขา ต้องถามครูเสือเขา
ไม่รู้พูดปรึกษาใครนะ
คนขับโอเคไหม สู้สู้สู้ครับ
เออลืมถามครูนุ้ย
ผ้าเช็ดตัวมีอยู่ใช่ปะครับ
เออ รอด
ครูเคนไม่อยู่ครูเรามีไม่อยู่ผ้าเช็ดตัวเยอะแยะ แต่กางเกงในพี่ช้างน่าจะมีอยู่นะ
ไม่ผมซื้อมาอยู่บ็อกเซอร์ ซื้อมาอยู่
พี่ช้างมีสักจุดแหละที่แกลื่นล้ม เพราะว่าแกใส่รองเท้าเข้าไปไงลื่นไงเรา โอ้ โหด ยาวครับครูยาวเลย